นี่ค่ะ อยู่ airport อย่าลืมขวดน้ำติดมาด้วยนะคะ ต่างประเทศน้ำค่อนข้างจะแพง คนดื่มน้ำเยอะก็ถือของส่วนตัวมาเลยนะจ๊ะ เพราะว่าเขามีให้ทุกที่เลยจ้า พระอาทิตย์กำลังตกดินนะทุกคน
Taubenturm. Ah, zum Essen, ja, zum Essen, zum Essen. Wir haben Tauben zum Essen, haben wir Tauben zu fliegen, es gab Wettkampf Tauben und so weiter. Gefüllte Taube, ja.
ทุกคนค่ะ ดูรถสดรถติดมาก
Plakette
รถติด รถติดทุกคน
Wenn du mal
แล้วก็บีบแตรกันตลอดเลย
Wie die festgemacht sind.
เนี่ย บีบแตรกันตลอดทุกเส้นทางอะบีบบีบกันแต่แตร
Ich denke mal, das ist vielleicht sowas wie ein Statussymbol.
ไม่รู้ไม่เข้าใจบีบแตรกันแบบ เออ จริงๆ อันแรกที่เขาพยายามที่จะทำอันแรกเลยนะคะ เนี่ยคืออันแรกที่เขาพยายามที่จะทำแล้วก็อันนี้นะคะ เขาบอกว่าไกด์บอก5,000กว่าปี 5,000กว่าปีมาแล้วนะคะ 5,000กว่าปีมาแล้วโอ้ยร้อนนะทะเลทรายทะเลทราย ร้อนมาก Wie lange? Wie lange hier?
Oh, haben sie es? Ich glaube 3000.
โอ้ยตายตาย รถยนต์ รถแทรกเตอร์ รถอะไรก็ไปด้วยอันเดียวกันหมด ทุกคนสวนกันไปสวนกันมา เนี่ยแหละสภาพ <laughs> ขับรถใกล้นะ เอาทำถนน Oh my god. Oh my god. โอ้ย ทุกคนเอ้ย อียิปต์ สภาพอียิปต์